เอาละครับผมสวัสดีครับมาพบกันใน part ที่สองนะครับผม อ่าสำหรับเกม Spirit of the I The Island นะครับผม ก็หลังจาก part ก่อนที่เราสร้างอ่า ไอ้ปั๊มน้ำและประโยชน์นี้ขึ้นมานะครับผมก็ยังไม่รู้วิธีใช้นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปหาวิธีใช้จากไหนนะก็เดี๋ยวรอไปก่อน คราวนี้มาเราก็ว่าจะสร้างอย่างอื่นแทนนะ ก็ที่ผมดูนะ ผมว่าจะสร้างจักรยานนะซึ่งผมก็เตรียมของมาพอ ประมาณแล้วมั้งแต่ มันดันต้องการอันนี้ครับผม small garage นะครับผมซึ่งผมก็ต้องสร้าง small garage นะ โอเคมันต้องการตะปูสิบห้าตัวนะฮะ กดผิด โอเคสิบห้าตัวก็จัดให้ครับผมแล้วก็มันต้องการอีก อ่า ต้องการไม้แบบเป็นแผ่นนะฮะเดี๋ยวดูก่อนว่า ในคลังมีในคลังมีพอดีครับผมไม่ต้อง craft นะเดี๋ยวรอไอ้นี่แป๊บหนึ่ง ในระหว่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูอ่าพวก เวิร์กช็อปนะครับผมว่า เราขาดอะไรอันนี้ต้องการนี่คือผมว่าจะทำอันนี้นะ ไอเนี่ย มันชื่อว่าเนี่ย power อ่ะ generator นะครับผมก็คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะผมมีทุกอย่างนะฮะยกเว้นเลเวลนะฮะ ผมต้องการอิเล็กทรอนิกส์เลเวลหนึ่งนะครับผมซึ่งตอนนี้อิเล็กทรอนิกส์เลเวลหนึ่งผมเนี่ยขาดอีกประมาณเจ็ดสิบครับผม ซึ่งผมต้องหา เขาเรียกว่าไงอ่ะคือต้องหาวัสดุครับผมมา craft นะ มา craft อะไรก็ได้ในนี่ครับผม อะไรสักอย่างในนี่แหละให้ครบเจ็ดสิบครับผมซึ่งปัญหาหลักๆในเกมนี้ก็คือ duct tape นะครับผมซึ่ง duct tape หายากมาก ไม่รู้ไม่คิดว่าจะหายากอะไรนะฮะเราต้องเราหา duct tape ได้จากการตีอ่าพวกหอยทากต่างๆนะฮะ พวกมอนนะฮะ พวกไอ้พวกเสฉวนตามชายหาดเงี้ย กับไอ้พวก ไหนรากไม้อย่างเงี้ยไอ้เถาวัลย์ที่มันเป็นน้ำหนามนะ นั่นเป็นของที่เราสามารถหาไอ้ duct tape ได้นะครับผมมันต้องมันต้องการ fat นะ อ่าใน fat อะไรวะเนี่ยเนี่ย ต้องการ fat นะครับผม ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนผสมในการทำเทปนะฮะ โอเคตะปูเรามาละ crafting เราเลื่อนเป็นเลเวล สามแล้วนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเลเวลเยอะมันทำอะไรได้มั่ง ก็เดี๋ยวผมก็จะเริ่ม craft เลย โอเคครับผม โอ้ ไหนจ๊ะ นี่ครับผมมูใหญ่ใหญ่อยู่นะฮะ มันต้องสร้างตรงไหนอะ สร้างนี่ไม่ได้ด้วยนะฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยว เราหาที่สร้างใหม่ให้มัน ผมก็อยากจัดบ้านใหม่อยู่นะครับผมมันดูแบบไม่ค่อย balance นะ อ่ะประมาณนี้น่าจะโอเคนะไม่อยากให้ให้มันไม่อยากมันไกลมากนะให้มันอยู่ใกล้ๆกัน โอเคประมาณนี้น่าจะพอได้อยู่ โอเคครับผม ก็หลังจากที่เราสร้างนี้ไปนะเราก็จะขาดอะไรอีกล่ะ เราก็จะขาด duct tape อีกเช่นเคยนะฮะ เรามาดูนะเราพอ craft duct tape ไหม เราต้องการใบไม้นะ คือมาครับ ซึ่งใบไม้นี่ผมก็บอกว่าผมก็มีเยอะพอตัว แล้วก็เป็นสิ่งที่หาได้ง่ายด้วยครับผม เพราะว่า เราแค่ไปซัดต้นไม้ซัดพวกหญ้าพวกนี้นะ คราฟไม่น่านานนะ เจ็ดแปดอันเอง ก็น่าจะประมาณสักหนึ่งนาทีนะ เราก็รอไประหว่างนั้นเราก็แช่อ่าเช็คพวกผลไม้เรานะผัก ข้อดีของผักพวกนี้ของเกมนี้นะคือผักเนี่ย เราเก็บแล้วมันโตต่อนะครับผม เห็นไหมมันโตต่อเลยนะ เห็นไหม เออเราไม่ต้องมานั่งปลูกใหม่ลงใหม่นะฮะ ยิ่งสร้างเยอะยิ่งง่ายนะครับผมในการเก็บ จะเอาไปทำกับข้าวก็ได้ อ่า ฟาร์มผมเดือนแล้ว farming ผม หรือจะเอาไปขายเป็นวัตถุดิบ ก็ได้ครับผม มันจะได้อันละสี่บาท คิดว่าถ้าจะไม่ผิดนะอันละสี่บาท ก็ถามว่าได้เยอะไหม ผมว่าขายไปขายมาได้ห้าพันแล้วฮะ <laughs> ไม่ใช่ว่าผมไม่ คือถ้าเกิดทำอาหารได้ได้แพงกว่านะ นานนานกว่าไม่ไม่เป็นไรนะผม เพราะว่าเราไม่ได้ลงมือทำเองอยู่แล้ว เพราะว่ายังไงมันก็ทำให้อยู่แล้ว มีระบบทำหลายอย่างนะ แล้วก็แค่ไปทิ้งไว้ในเตานะฮะ แล้วก็รอเวลา ซึ่งถามว่าได้เยอะกว่าไหมก็โคตรๆนะผมได้เยอะกว่ามากมายเลยแต่ ประเด็นคือเราไม่มีวัตถุดิบในการผสมอาหารมันนะ อย่างบางทีมันเป็นมันฝรั่งมันอาจจะต้องการพวก แครอทเงี้ย แต่เราไม่มีนะ มันมันมันโตไม่พร้อมกันนะฮะ แล้วเราเก็บไปเกินวันเวลามันอีก มันก็จะเน่านะครับผม โอเค เราก็น่าจะได้ครบละ โอเคผม จักรยานคันแรกของโลกนี้ โอ้ bicycle นะ มันพังเป็นไหมเนี่ย ถอยลูกถอย ไปจะไปเหยียบแป้งดิ อู้บังคับยาก ขี่ แต่เร็วนะ แต่เร็ว โอ้ มี มีพังด้วยนะ เห็นไหมเห็นไหม โอ้โห แล้วทำยังไงมันจะไม่พังวะเนี่ย โอ้ แจ๋วนะผม พาแวน พาแวน มุมมองกล้องก็อาจจะ มีปัญหาเรื่องสำหรับคนที่ไม่ค่อยชินเกมนี้นะครับผม ก็ต้องปรับตัวกันเอานะ โอ้โห ซึ่งผมว่าจักรยานผมเนี่ยมัน ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรมากนะ แต่ก็อาจจะพอมีบ้าง แต่ผมก็คราฟไว้เผื่อได้ใช้นะครับผม แต่โอ้ ผมไม่อยากชนเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปเจาะไม่ลงรถนะฮะ กะละกะละ โอเค เอาติดอีก อ่ะจอดมาข้างหน้าเลยแหละ ไม่น่าหายครับผม โอเค แล้วก็จบกับเรื่องจักรยานแล้วนะ แล้วก็สิ่งที่ผมสงสัยเหมือนกันนะว่า อ่า พวกนี้เวลาเลเวลเยอะๆมันทำอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าทำอะไร แล้วก็จะมีพวกนี้นะ เกาะต่างๆเนี่ย แต่ผมไปไม่ได้นะฮะ มันผมต้องการเรือนะฮะ ผมต้องการเรือแล้วผมยังงงว่า เอ๊ะผมจะไปเอาเรือที่ไหนมา เนี่ยพวกเนี่ยโอ้โหนี่เป็นอควาเรียมนะไม่น่าเกี่ยวเนี่ยผมก็ไม่เห็นมีอะไรนะอันนี้ก็เป็นเตียงนะ พวกนี้ก็เป็นบ้านนะฮะอ่านี่ small garage นี่ big garage นะ น่าจะเป็นพวกรถไถละ พวกนี้ก็ เป็นอ่าสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะฮะก็น่าจะมีการ sync กันต่างๆ Modern Shop พวกนี้ก็น่าจะเป็นทำให้เราสร้างร้านขายไอ้ตั้งร้านขายของในบ้านเราได้มั้งผมว่าเนี่ยที่ผมจะสร้างจริงก็คือพวกอ่า power พวก general ครับพวก basic solar cell พวกนี้นะ แต่มีปัญหาเรื่อง duct tape นะครับผม เนี่ย ดูสิผมครับ จะครับได้เท่าไหร่กันเชียว เนี่ย ครับไปมันก็หมดละ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะปั่น เราจะดูอาหารนะเดี๋ยวเราทำอาหารอะไรได้บ้างโอ้โหเมนูแทบจะเดิมๆทุกครั้งนะฮะ อ่า ทีนี้เราทำไปแล้วก็เรามาทำที่นี่ต่อ สลัด ทำมาสิบครั้งแล้วผมเอาไปขาย ก็มันจะมีดัน dungeon นะเดี๋ยวผมพาไปดู dungeon โชว์ได้โชว์ประสิทธิภาพจักรยาน ที่ทำด้วยความ ยากลำบาก แต่มันบังคับยากนะ ดูเหมือนง่ายนะฮะแต่มันบอกเลยว่าไม่ได้ง่ายนะ มันเลี้ยวทีหงายนะอุ้ยเดี๋ยวพาหาพาจักรยานตกน้ำโอ้มันเริ่มพังกันนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว จักรยานเจ้ากรรมครับผมนี่ นี่ครับผมไอ้ตรงบันไดข้างบนนี่คือเหมืองนะฮะ ซึ่งเหมืองมันจะเป็นยังไง ก็เข้าไปมันก็จะเป็นประมาณนี้นะโอเคเราดูกันครับผม เอนเชียนนะฮะเนี่ยคือจะเป็นประมาณนี้สองซ้ายขวานี้แหละ เราก็จะมีหินนะหินเต็มเลยซึ่งผมขุดปลดแฟนผมไปหมดแล้ว อ่าแล้วก็บอกอีกเรื่องหนึ่งนะกด F นี่คือการเปิดไฟฉายปิดไฟฉายนะครับผมดีกว่ายังไงผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะแต่ก็ดีกว่าไม่มีนะ ดูก็สว่างดีโอเค ก็ระหว่างรอบแมปนี้ผมก็เดินทั่วไป อ่าทั่วมากแล้วนะ ก็แบบนี้ผมว่าน่าจะเดินทั่วหมดละไม่น่ามีอะไรละ ผมต้องหาทางไปที่แมปอื่นได้นะครับผมซึ่งผมก็ยังงงอยู่ว่าจะไปยังไงเพราะว่ามันต้องการเรือนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้จักรยานมันเร็วจริงนะฮะแต่มัน ขับโคตรยากเลยเนี่ย แล้วมุมมองกล้องไม่ไม่รู้ปรับยังไงด้วยนะครับผม ดูดิผมขี่ไปขี่มาเข้าป่าซะละ ทั้งที่ผมไม่อยากเข้าป่านะ โอ้โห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  นักดิบนะผมนักดิบ ก็บอกว่ามันจะมีพวกยางไม้เกิดเยอะนะฮะไม่งั้นผมก็ทำอะไรไม่ได้นะ แล้วผมโคตรจะกลัวจักรยานติดบั๊กมากเลยนะฮะ ซึ่งผมเชื่อเลยว่าถ้าแฟนผมได้เอาไปขับนะฮะเอาไปปั่นเนี่ย ติดบั๊กชัวร์ อ่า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 โอ้โห ต้องค่อยๆถีบนะครับผม มันบังคับยากจริงนะ ไม่ใช่บังคับกลางนะ มันบังคับยากจริง โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูตรงจุดเรือนะครับผม ก็คือผมว่าจะไป ไปเที่ยวเกาะอื่นละ ไปหาทรัพยากรเพิ่มนะฮะ อะไรที่มันต้องการก็คือ อ่ะ พูดง่ายๆคือเทปนั่นแหละ ผมต้องการยางไม้นะ รูทแฟกมันคืออะไรนะ เอาจริงๆแล้ว นี่นี่ผมมาถึงนี่นะ เนี่ย อาหารก็เริ่มหิวแล้วนะฮะ นี่ผมก็มาถึงนี่แล้วนะ นี่ ผมกด E ปั๊บ แต่ผมไม่มี boat นะฮะ you don't have a boat ซึ่งผมก็ยังงงว่า อ่ะ เราจะทำ boat ยังไง repair boat ก็ไม่มีนะฮะ refresh ไม่มี แล้วเราจะไปเกาะพวกนั้นยังไง ประเด็น นี่แหละคือที่ผมยังสงสัยอยู่เลย ว่าจะทำยังไงกับมันดีนะฮะ แล้วพวกนี้มันเรือใครเนี่ย ลัมเบอร์เลอร์เลย เราเช่าไปไม่ได้ยังไง <laughs> ก็เดี๋ยวต้องมาหาคำตอบกันในคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็ อ่า เป็นการสร้างจักรยานนะฮะ ก็จักรยานคันโก้นะครับผม ของรักของหวงนะฮะ เพราะว่ากว่าจะหาไอ้ duct tape ได้เนี่ย ไม่ธรรมดา โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม อ่า ฝากกดไลค์กดติดตามนะฮะ แล้วเจอกันใน อี พี ที่สามครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ